กับข้าวบักทองดำ มีทั้งปลากระป๋อง มีทั้งลาบ มีทั้งไข่ โอ้ย อร่อยอะไรจากนั้น บอก นั่งรอ ได้กลิ่นมานานแล้ว เมื่อไหร่จะได้กินเนาะ ดมแล้วดมอีก เอาหัวมาซุกขาซุกแล้วซุกอีก ใช่ไหมทองดำ หิวแล้วใช่ไหม ฮะ หิ- หิวแล้วใช่ไหมเนี่ย ว่าไงอ่ะ นี่เนี่ยข้าวเนี่ย เออ หอมไหมล่ะ ฮะ หอมหรือเปล่า เออ นี่กับข้าวตัวเองเนี่ย หอมไหมล่ะ ฮะ โอ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ผมอยากกินแล้วครับ ผมไม่ไหวแล้วครับ หอมเหลือเกินครับ โอ้ย เมื่อไหร่จะได้กินนะ เมื่อไหร่จะได้กิน หอมเหลือเกิน หอมเหลือเกิน โอ้ย